สี่ครับ
เขาทำอะไรกัน พ่อเล่นด้วย
อ่า
เออสวยแล้วค่ะ
มาเลย มาเลยครับมาเลย
พ่อเลเวลอะไรแล้วเนี่ย
พ่อเหรอ
จ้ะ
พ่อมันยังไม่รู้เลยพ่อเลเวลไหนยังไม่รู้
ผมเลเวลห้าสี่
นะ
ผมเลเวลห้าสี่
อืมเลเวลห้าสิ
ผมเล่นมาเป็นปีแล้ว
โอ้เล่น อาร์ พี บี เหรอโอ้นี่เพิ่งจะเล่นเอง
ไม่ไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วเนี่ยเล่นตั้งแต่น้องสามขวบแล้วเนี่ย
ไม่ อ้อยแหละ พ่อเพิ่งจะเล่นอันนี้ไอตัวเดิมพ่อไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อตัวเดิมโทรศัพท์เก่า
อันนี้มัน เอออันนี้มันตัวใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญได้ไหม ผมเชิญไหม
ดุย
อ่า
เชิญมาเชิญมา
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเข้าเกมก่อนเดี๋ยวบอกเลขห้องนะ
โอเค
อ่า
ผู้ผาชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลขห้องครับมันจะได้ง่ายกว่า
อ๋อ
สามแล้ว
เดี๋ยว เลขห้องเดี๋ยว เลขห้อง
น้องใส่เลขห้องไม่เป็น
ผมใส่เป็น
อืมเดี๋ยวพ่อแต่งให้ลูก
ผมใส่เป็นครับเดี๋ยวผมใส่ให้ ศูนย์สี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่ได้เข้าเกมนะ กำลังเก็บเพชรอยู่
อ่านี่ไงผมเจอต้นอ่อนแล้ว
ต้นอ้ออะไร น้องต้นอ้อ เอ็ม เอ็ม นะ อ่า
ใช่เลย
น้องต้นอ้อเชิญพ่อมา โอเค
เฮ้ย rank diamond ซะด้วย
<laughs>
diamond เหรอครับ
อันนี้ภูผาใช่เปล่า
ผู้ผ่านแรงอะไร
ครับ diamond สอง
อืม
เอ๊ะ อุ้ย rank เดียวกันเลย
อ่าไป
เฮ้ยลง rank กันเปล่าลง rank กัน
สวยอ่ะ
ลง rank กันได้ไหม
น้องน้องอะไรเหมือนใคร
กดเตรียมพร้อม
แล้วแต่ครับ
น้องอะไรเหมือนใคร
ได้ครับกดเตรียมพร้อมหน่อยครับ
น้องอะไรอะไร
ก็
น้องอะไรน้องอะไร
น้องอ้อแรง
แรงบอลแรงบอลครับ
ฮะ แรงบอลครับ
ตา
อ่าเงินนะลูก
ตาสดใสสายตาดีแซบอีบายบ้างมีนะคะ
สีบอลสีเงินนะลูก เข้าใจป่ะ
อืม
อะไรนะ
ตาสดใสสายตาดีแซบอีบายมั่งมีนะคะ
เออลืมว่ะ ภูผาเดี๋ยวเราเราขอเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนได้ป่ะ
โอ้ยเก่งอ่ะ โอ้โหเอ้ยคือ
ได้ครับ
ใช้แพนด้าตั้งแต่ก็คือแล้วเนาะ
ใช้ใช้นกดีกว่ามันจะได้บินลงเร็ว
ผมเล่น Free Fire Max ผมเล่น Free Fire Max
ๆอ้าวเตรียมพร้อมแล้วอ่า
พร้อม
ไปเลย
ระวังไป
น้องต้นอ้อเล่นไม่เก่งนะภูผานะ
ครับ เดี๋ยวผมปกป้องเอง
พี่
เดี๋ยวผมปกป้องเองโอ้โหเก่งจัง
พี่ อ่าพี่อ่าเดี๋ยวปกป้องน้องอ่าน้องต้นอ้อด้วยนะพี่ฝากกล้องด้วยนะ
จ้ะ
เขาจะเล่นเกมกัน
อ๋อโอเค
อ่าเล่นเกมกับเด็ก
ผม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 ปานกลาง ผมปานกลางครับ เล่นประมาณได้ปานกลาง
ๆโอ้
โอเค
ก็เลเวลเท่าไหร่อ่ะ
น้องเล่นได้
อันนี้เขาอัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อัดอยู่ครับอัดอยู่
โอเคโอเค ตั้งไว้อย่างนี้แหละเนาะ
เลเวลอะไรครับ เลเวลอะไร
ฮะ
เลเวลอะไร
เวลอะไรเวลอะไรลุงคิดอะเวลอะไร
เรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เลเวลเท่าไหร่น้องต้นอ้อเท่าไหร่นะลูก
สี่สิบสี่สิบห้านี่แหละ ยี่สิบสามสิบนี่แหละมันยังไม่แดยังไม่สูงเพราะว่าเวลยังไม่สูงเพราะว่าอันนี้เล่นใหม่
อืม เวลยังไม่สูง
เล่นใหม่แรงไดมอนด์ซะด้วย
ไขมันพอกตับ ค่าตับสูง อืดท้อง ลุกแน่น เหนื่อย เพลีย ดื่มบ่อย
ไม่ได้ซื้อจ้าคุณนาย
นอนน้อย เฮ็ดเวียกหลาย ดื่มบ่อย
ผมผมไม่ซื้อครับผมดันดันเอง
นอนน้อยเฮ็ดเวียกหลาย ทางเลย
ดันกับเพื่อนผม ผมขึ้นแดงมาสองซีซั่นแล้ว
โอ้ขึ้นแดงเลยเหรอโอ้ยแสดงว่าผู้ผา
ครับ
ผ่านชิดปากแหวก
เล่นเก่งผู้ผาผู้ผาอ่าแบกด้วยนะ
ผมผมขึ้นกับเพื่อนครับ
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนมาช่วยกันแบก
ถ้าไม่มีเพื่อน
คนละตาครับ
เอ๊ะ
โรงไฟฟ้าอะไรนะ
แป๊บหนึ่งนะพ่อจ๋าดูนอกเครื่องบินน่ะ
จ้า อ๋อ
มีตัวอะไรบินอยู่
ผมผมเองผมเองผมอยู่นอกเครื่องบินครับ
อ่ะ อ่ะ
ไม่อยากรู้
อ๋อมีนกเครื่องบินเลยนะ
โอ้โห
มันผ่านหน้าตรงนี้
โรงไฟฟ้าเลยนะ
ได้ครับ ผมผมอยู่นอกเครื่องบินครับผมเป็นม้าบินมังกร
อ๋อ
อ๋อจริงด้วย ไม่เหมือนใครไม่เคย
โอ้โหถึงไม่ไม่ถึงงั้นไกล
อีกอีกนิดเดียวครับถึง
เพราะว่ามันมีนกมันจะล่อนลงได้เร็วกว่าไง
ใช่
อ่า
แล้วแมว
ผมเอาเสือมาแล้วผมใส่ skill ของเพนกวิน
อ๋อ
แล้วแมวน้องอะไร
แมวไม่มี skin
ไม่ไม่มีสกิน
ไม่มี skill แมวอะ แบบเพิ่มความน่ารัก
อืม
แบบนะครับ โอเคเพื่อนผมบางคนขึ้นแดงแล้ว
โอ้
ผมซีซั่นนี้ผมจะดันยันขึ้นแดงอะ
อ้าว
โทษครับนี่ครับปืนครับ
ได้แล้ว
ซีซั่นนี้ผมว่าผมดันขึ้นแดงเหลือ ซีสี่ผมยังไม่เคยขึ้นแดงเลยผมไม่ค่อยเล่นครับ ซี
สีฟ้า
อ๋อ
สวัสดีสามคน
สวัสดีครับ
เล่นเกมอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะพาพี่โจกับพี่จอยไปกินข้าว
อืม
กินข้าวกันไหม
ไปไหมครับ
โอ้ยเขาเล่นเกมกันอยู่
เขาแข่งกันอยู่ดีเบตกัน
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่ได้แข่งครับ
อยู่
เล่นเล่นทีมเดียวกัน
เอาเล่นทีมเดียวกันอ่ะ
อ่าอ่าโอเค
งั้นเดี๋ยวพวกป้าป้าลุงลุงไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวซื้อมาฝากนะคะ
ครับผมตามสบายครับผมตามสบายครับผมตอนนี้คือถ้าได้เล่นเกมแล้วคือเราไม่ไปไหนกันแล้วครับ
เลี้ยงง่ายเนาะ เลี้ยงง่ายเนาะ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 เลี้ยงง่ายนี่ก็เลี้ยงง่าย นี่ก็อยู่ติดเพื่อนเลยนะ งั้นเดี๋ยวซื้อมาฝากนะคะทุกคน
ครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทำไมทำไมอยู่ไกล
นี่ไลฟ์สดเหรอ
ของอ่าของพี่ไลฟ์สดของผมถ่ายคลิป
จังครับ
โอ้ตายแล้ว แล้วพี่ต้องเอากล้องไปไหมหรือว่าลงไลฟ์ได้ไหมหรือว่ายังไง
แล้วแต่เลยครับ เดี๋ยวผมผมจะไลฟ์กับเด็กๆอีกรอบหนึ่งอยู่
เออโอเคงั้นฝากกล้องไว้หน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้
โอ้โห มีคนมาดูเธอนั่งเล่นเกม สิบเอ็ด คน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี สิบเอ็ด คนนะคะ อ้าว นี่ก็ เดี๋ยวดูตรงไหนนะข้อความ
จ๋าอยู่ไหนพากันไปไหนหมดแล้วเนี่ย
น้องน้องเห็นพี่อัพก่อนน้องก็เลยอัพไปนะมีเกาะอะไร
ข้อความไม่มี
เฮ้ยมันมีคนชุบกันครับ
กอสี่จ้ะลูก
มันมีคน
โอ้ก็คืออะไร
มันมีคนชุบกัน
สวัสดีเก้าคนนะ
อยู่ตรงไหน
ตรงเลฟโซนครับ
คะสวัสดีทุกคนนะคะ
ตรง red zone ตรงไหนวะ
ตรงตรงเนี้ยครับ
อ๋อข้างบนอะไรอ๋อ
ตรงเนี้ยครับ
อ๋อไปพากันอยู่ไหนเนี่ย
ผมว่าน่าจะไม่ทันครับ
ชิดพี่ฝากจะลงอะไรก็ฝากด้วยนะ
ผมอยู่กับต้นอ้อครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมอยู่กับต้นอ้ออ้าวผมเจอคนผมเจอคน
อ่าดูน้องด้วยนะดูต้นอ้อด้วยนะฝากดูแลต้นอ้อด้วย เอาน้องต้นอ้อโดนยิงน้องอ้อโดนยิง
โอ้ขอโทษ
ดูแลไม่ได้เลย
ดูแลไม่ได้ อยู่ไหนลูก
ใช้ปืนลูกซองยิงด้วย
โอ้ย
เอา
ผมล้มผมล้ม
ดูแล
เอา
ผมเจอสองตัวครับ
อ๋อเดี๋ยวอยู่ไหนลูก พากันไปไหนอีกสองคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนะจุ๊บ
ไปไปไปที่อื่นครับไปที่ชุบ
อ่าอยู่ไหนวะเนี่ย
มันชุบชุบได้สองคนครับไปชุบที่ไอ้นี่เลยครับโอชิโนะก็ได้ครับ
อ่าอ่า
ชุบตรงโอชิโนะก็ได้ครับ
ถามก่อนว่าพ่อมีเหรียญหรือเปล่า
เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวลงไปมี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 
มีเหรียญอยู่เก้าร้อย
มีมีมี ลงไปชุบข้างล่างนู่น
ชุบได้สองคนครับ
เออแล้วมันจะทันไหมเนี่ย
น่าจะ
หมอกมาแล้ว
จะ
หมอกไม่เป็นไรครับหมอกน่าจะ
ในวง
ไม่ค่อยแรงครับหมอกตอนนี้ไม่ค่อยแรง
ใน วง
วงสองกันอะ
ในวงก็มีสอง
เมื่อกี้ต้นอ้ออะผมโดนสอง
อ๋อ
ทำไมเรา
ต้นอ้อบวกสามเก้า เมื่อกี้ลูกบวกเท่าไหร่ครับ
หกสิบกว่าครับ
อ๋อ
นี่ครับเล่นเกมกับเด็กๆนะครับ <laughs> เออ
ผมเล่นไม่ค่อย